นั่งฟังหมอลำ อยากให้ดีต้องมีเหล้า จีบสาวเฒ่ามันจั่งเข้าไปฮอดดี สาวส่ำน้อย ปล่อยซุมเขาผู้มักเหล้าสี
มันบอกว่าเมือหาเจ้าใด มันขอบข่อยว่าเฮาสิเมือเฮือนแม่เฮาเด้อ บ่เห็นคิงบ่ได้มานี้ นางหล้าว่าแนวนี้ โอ้ยเนาะ สำคัญไปในนั้นไปไสก็บ่บอกเนาะ ข่อยว่ามันเอาไปหาเจ้าใดวะ บ่ได้มาว่ะ นี่เฮ็ดให้ข่อยฮ้ายอีกแล้วเนาะ แม่ตอบแล้วนี่ นางคิงนี่เฮ็ดให้ข่อยฮ้ายอีกแล้วแบบนี้ นางหล้าก็ขะแยะใส่แม่โลดในโทรศัพท์ เออ เป็นหยังจั่งสิบ่ฮ้าย เจ้าฮ้ายมันทุกมื้อนั่นแหละ เฮ็ดหยังก็บ่ถืกใจซุมเจ้าดอกอยู่ในหั่นน่ะ บักคิงมันเฮ็ดหยังก็บ่ถืกใจซุมเจ้าดอก เจ้าฮ้ายมันทุกมื้อนั่นแหละ ตอบเว้าใส่แม่ขะแยะขะแยะเลยนะนางหล้า เมื่อวานบ่มีเหตุผลเลยนะ ทั้งๆ ที่แม่เว้าดีๆ เออ หลานเฮ็ดผิดจะฮ้ายบ่ได้บ่ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานฮ้ายบ่ได้บ่ วะ ก็เว้าตอบตัวนี้ ก็เลยวางสายกับเพิ่น บ่อยากเถียงกับเพิ่น ข้อยฮู้นิสัยนางหล้า แล้วคนใจฮ้อนใจหยัง แล้วบ่มีเหตุผล มีหยังก็เว้าออกมาหมด ใส่ฮ้ายป้ายสี รู้จักบ่ คำใส่ฮ้ายป้ายสี อยากเอาดีเข้าโต เอาชั่วเข้าใส่หมู่นะ คำบ่มีก็หาเว้า คำบ่มีหาใส่ ไม้บ่ใหญ่ก็แปดอันปาดแปะ เพิ่นเว้านะ คงอยากชนะ ซั่นสิว่าฮ้าย บ่อยากชนะเนาะ แม่มอนก็คือกัน อยากชนะลูก แนวบ่มีแม่มอนก็เว้าใส่ ข้อยฮู้นิสัยนางหล้า แล้วคนใจฮ้อนใจหยัง แล้วบ่มีเหตุผล
คนแบบยายมอนน่ะ กูสิบอกไว้ให้ซะ หน้าไหว้หลังหล่อ ต่อหน้านี่พูดม่วนพูดดี กูสิบอกกูซะ ลับหลังปุ๊บ เขาเว้าพื้นมึงเลย กูบอกไว้ให้เลย ฟังกูเลยเด้อ กูจะฟัง กูจะฟัง คนแบบยายมอนน่ะ